มีเงิน 15 ล้าน 20 กว่าล้าน แล้วท่านบริหารจัดการเครื่องมือเครื่องจักร เพราะว่าเครื่องจักรเครื่องหนึ่งมันไม่ใช่แค่ใช้แค่พันไร่ มันอาจจะใช้ได้ 2,000 ไร่ 3,000 ไร่ 5,000 ไร่ นั่นก็คือสิ่งที่ผมก็เลยอยากให้พวกเราเก็บตัวนี้เอาไว้ด้วย ว่าถ้ามีโอกาสหรือมีโครงการอย่างนี้มาอีก เราจะได้สามารถรวบรวมประชุมกัน แล้วใช้เครื่องมือเครื่องจักรเทคโนโลยีในอำเภอเราตำบลอำเภอเราหมู่บ้านหรือจังหวัดเราได้เต็มประสิทธิภาพ นั่นแหละครับ ความสำเร็จของการยกระดับแปลงใหญ่ก็จะเกิดขึ้น ไม่งั้นเราก็จะเฮโลกันซื้อแต่รถเกี่ยวรถไถนะครับ มันก็ไม่เกิดประโยชน์เต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมก็พยายามลงพื้นที่แล้วก็พูดคุยกับท่านประธานแปลงทุกๆท่านนะครับ ให้ช่วยกันต่อยอดแบบนี้แหละ อย่างไรก็ตามประเทศไทยคือประเทศที่มีรายได้อยู่2ทางหลักๆ ก็คือเรื่องของการส่งออกกับการท่องเที่ยว แล้วเราก็เป็นอู่ข้าวอู่น้ำ ถ้าสถานการณ์โควิดมันเบาบาง การค้าขายเกิดขึ้น การขนส่งเป็นไปตามปกติ ความขาดแคลนที่ผ่านมาเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ยังไงโลกก็ยังต้องการอาหาร ต้องการสิ่งต่างๆ ที่จะต้องส่งออกไป รายได้เราอยู่ตรงนั้น การท่องเที่ยวก็เช่นเดียวกัน วันนี้เป็นศูนย์ แต่วันข้างหน้าก็จะกลับมา พอวันข้างหน้ากลับมา การท่องเที่ยวไม่ใช่เพราะมีเฉพาะการท่องเที่ยวทั่วไป ภูเขาทะเลต่างๆ เดี๋ยวนี้การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม การท่องเที่ยวเชิงเกษตร เราก็สามารถทำได้ ผมยกตัวอย่างประเทศญี่ปุ่น มีคนอยากจะทำเกษตร เป็นข้าราชการที่ญี่ปุ่น เขาเกษียณอายุมาอยากจะทำเกษตร เขาก็นั่งคิดว่าเขาจะปลูกอะไรทำอะไร สรุปเขาบอกว่าเขาจะปลูกไอ้คล้ายๆบ้านเราอะมัมเบอรี่ คือเป็นผลไม้อันหนึ่ง เขาไม่ปลูกสตรอเบอรี่ เพราะสตรอเบอรี่มันเสียหายง่าย เขาก็ไปปลูกพวกไอ้มัมเบอรี่ พวกอะไรพวกนี้ แต่ถามว่าเขาก็มานั่งคำนวณต้นทุน คำนวณการจะเก็บ คำนวณการขาย คำนวณราคาขาย เขาคำนวณไปคำนวณมาก็บอกว่าทำแบบนี้รายได้มันน้อย และผลผลิตก็ลำบาก เก็บเกี่ยวมาราคาตกบ้างไม่ตกบ้าง แต่เขาปิ๊งไอเดียตรงที่ว่า เขาบอกว่าถ้าเราไม่ขาย เราเก็บของเราไว้ในสวนเนี่ย แล้วเราเปิดสวนของเราให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวมาชม มาดู มาเก็บ ใครอยากทานเท่าไหร่ เข้าไปเลย เก็บทานได้เลย ปรากฏว่าเขาเก็บค่าผ่านค่าเข้าไปชมสวนเขาเนี่ย มากกว่าไปขายผลผลิตถึง3เท่า อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะนำอย่างนี้มาประยุกต์กับบ้านเรา บางทีต่างชาติไม่เคยลงนาไม่เคยปักดำไม่เคยเห็นต้นข้าว ไม่เคย <laughs> เลี้ยงควายอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอาไอ้สิ่งเหล่านี้มาประยุกต์นะครับทำเกษตรไปด้วยทำการท่องเที่ยวไปด้วย มันก็จะ เพิ่มรายได้ให้กับพวกเราได้ นะครับนี่ก็คือสิ่งที่ผมก็พยายามจะได้ เดินสายแล้วก็บอกกับเกษตรกรว่ายุคนี้นะครับเป็นยุคที่เราเข้าถึงเกษตรกรมากที่สุดเราเป็นยุคที่เราดูแลแล้วเราพยายามให้ข้อมูลแล้วก็ให้ สิ่งต่างๆกับเกษตรกรเนี่ยมากที่สุด ในขณะเดียวกัน ในกระทรวง เราก็บอกว่าต่อไปเนี่ย ข้อมูลที่จะต้องเก็บ แล้วก็เอามาใช้ จะต้องเป็นข้อมูลที่สอดคล้อง กับพาณิชย์ พูดง่ายๆเราผลผลิตอะไรปีนี้คาดการณ์อะไรต่างๆพาณิชย์กับเราจะต้องมีฐานข้อมูลเหมือนกัน มันจะได้เห็นภาพซึ่งกันและกันว่าควรจะต้องส่งเสริมหรือควรจะต้องชะลอการปลูกพืชบางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้นตัวเลขพวกนี้คือตัวเลขที่สำคัญ ท่านรัฐมนตรีก็มอบ ให้หน่วยงานสสก.ทำในเรื่องของฐานข้อมูลที่เรียก Big Data ผมเป็นคนไปจุดประกายผมบอกสสค.ว่า ผมอยากเห็นกระทรวงเกษตรมีฐานข้อมูล ที่เป็น real time หรือเป็นฐานข้อมูลที่สามารถ ให้คนเอามาใช้ได้จริงๆยกตัวอย่างแบบ basic ให้เขาฟังเลยผมบอกว่าก็ถ้าเกิดผมกลับมา ผมมีลูกมีหลานหรือพวกเรามีลูกมีหลานไปเรียนต่างประเทศไปเรียนเมืองนอกไปอะไรก็แล้วแต่จบกลับมา พ่อแม่มีพื้นที่ให้50ไร่100ไร่ ถ้าผมอยากจะกลับมาทำการเกษตรผมจะเอาข้อมูลที่ไหน ถ้าผมกลับมาบ้านผมเห็นข้างบ้านเขาปลูกข้าวผมเห็นข้างบ้านเขาปลูก ต้นไม้อะไรก็แล้วแต่แต่ผมคิดว่าเอ๊ะถ้าไปปลูกตามเขาผมจะขายได้ไหม ผมต้องการให้กระทรวงเกษตร มีข้อมูลประเภทว่าเปิดมาแล้ว ผมปักหมุดปั๊บ ที่แม่จันตรงนี้ ดินผมเป็นยังไง ปลูกพืชอะไรได้บ้าง กรมพัฒนาที่ดินเราก็มีข้อมูลต้องสำรวจ แล้วเอาไปใส่ในข้อมูลในเว็บไซต์ในแอปพลิเคชันเลยกดมาปั๊บแม่จันหมู่นี้ตำบลนี้ปั๊บพื้นที่100ไร่ของผม เฮ้ยดินมันเป็นยังไง มีค่า NPK เท่าไหร่ ปลูกพืชอะไรได้บ้าง มีข้อแนะนำให้ผมสัก10ตัวไหม ผมกดไปเลยอันดับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปลูกได้10ตัวเนี่ยมันอาจจะเยอะกว่าแต่อาจจะเอา top 10เฮ้ยมันบอกว่าปลูกอันนี้ แล้วดี ผมอาจจะไม่เลือกปลูกอันที่1สมมติว่าเขาบอกปลูกข้าวดีที่สุด